ได้รับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สามร้อยสี่สิบสาม บาท จะได้รับค่าทำ OT ในวันทำงานปกติกี่บาท และค่า OT ในวันหยุดกี่บาทค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่มือมนุษย์เงินเดือนนะคะ จากการขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของจังหวัดยโสธร ลำพูน และนครสวรรค์นะคะ ซึ่งมีผลไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่เป็นวันละ สามร้อยสี่สิบสาม บาท เราจะมาคำนวณเป็นค่า OT กันนะคะ มาดูกันว่าหากมาทำ OT ในวันทำงานปกติเราจะได้รับกี่บาท และมาทำ OT ในวันหยุดเราจะได้รับกี่บาท ก่อนอื่นเราจะมาดูหลักการและวิธีการคำนวณกันก่อนนะคะ เริ่มจากเราเอาค่าจ้างต่อวันหารด้วยจำนวนชั่วโมงการทำงานปกติค่ะ จะได้ค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานปกตินะคะ ต่อไปให้เอาจำนวนค่าจ้างต่อชั่วโมงของวันทำงานปกติคูณด้วย หนึ่งจุดห้า จะเป็นค่าจ้างทำ OT ในวันทำงานปกติค่ะ แต่ถ้าเอาจำนวนชั่วโมงวันทำงานปกติคูณด้วย สาม จะเป็นค่าจ้างทำ OT ในวันหยุดนะคะ ทีนี้มาดูกรณีที่เราได้รับอัตราค่าจ้างในวันละ สามร้อยสี่สิบสาม บาท โดยทำงานปกติวันละแปดชั่วโมงนะคะ หากทำ OT เราจะได้เท่าไหร่ลองคำนวณไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากค่าจ้างของเรานะคะ วันละ สามร้อยสี่สิบสาม บาท ให้นำ สามร้อยสี่สิบสาม บาทหารด้วย แปด ชั่วโมงของวันทำงานปกติค่ะ เราจะได้ค่าจ้างต่อชั่วโมงของวันทำงานปกติคือชั่วโมงละ สี่สิบสอง บาท แปดสิบแปด สตางค์ค่ะ และหากทำ OT ในวันทำงานปกตินะคะ ให้เอา หนึ่งจุดห้า เท่าไปคูณ เท่ากับ สี่สิบสอง บาท แปดสิบแปด สตางค์คูณด้วย หนึ่งจุดห้า จะได้ค่า OT ของวันทำงานปกตินะคะ ชั่วโมงละ หกสิบสี่ บาท สามสิบสอง สตางค์ค่ะ และหากมาทำ OT ในวันหยุด ให้เอา สาม เท่าไปคูณ จะเท่ากับ สี่สิบสอง บาท แปดสิบแปด สตางค์คูณด้วย สาม จะได้ OT ในวันหยุดชั่วโมงละ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท หกสิบสี่ สตางค์ค่ะ สรุปว่า ถ้าได้รับค่าจ้างวันละ สามร้อยสี่สิบสาม บาท และทำงานวันละ แปด ชั่วโมง หากมี OT ในวันทำงานปกติจะได้รับค่าจ้างชั่วโมงละ หกสิบสี่ บาท สามสิบสอง สตางค์ค่ะ และหากทำ OT ในวันหยุดจะได้รับค่าจ้างชั่วโมงละ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท หกสิบสี่ สตางค์ค่ะ